คุณผู้ชมคะเชื่อว่าสัปดาห์ก่อนนี้คนไทยจำนวนไม่น้อยนะคะลุกขึ้นมาตื่นตัวแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมอาการมะเร็งปอดเนี่ยมันถึงเกิดในคนอายุน้อยๆแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ด้วยนะคะอย่างกรณีหนึ่งของนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุลเนี่ยอายุ 28 ปีนะคะอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกและสถิติศาสตร์คลินิกภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณหมอเนี่ยก็เปิด Facebook นะคะชื่อว่าสู้ดีวะเลยค่ะออกมาแบ่งปันเรื่องราวอาการป่วยมะเร็งที่เป็นมะเร็งปอดในระยะสุดท้ายนะคะซึ่งก็ได้รับการดูแลรักษาของคุณหมอเนี่ยคุณหมอเนี่ยเดินทางใช้ชีวิตมาด้วยการมีสุขภาพที่ดีมาโดยตลอดแถมไม่สูบบุหรี่ด้วยค่ะหลังจากที่มีข้อมูลนี้เผยแพร่ออกมานะคะคุณผู้ชมไม่นานนักนะคะก็มีเคสหนึ่งเกิดขึ้นตามมาด้วยนะคะก็คือพันตำรวจตรีรุ่งคุณจันทโชติออกมาแชร์ประสบการณ์ว่า ท่านเนี่ยเจอมะเร็งปอดนะคะในระยะสุดท้ายแล้วก็รุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วด้วยโดยที่เขาเองก็บอกเหมือนกันว่าไม่สูบบุหรี่เลยค่ะออกกำลังกายเป็นประจำเลยพร้อมกับโพสต์เรื่องราวว่ารักษาอาการอย่างไรซึ่งก็ดูแล้วก็เป็นวิทยาทานที่เห็นการรักษาการโรคมะเร็งเนี่ยค่อนข้างรักษายากทีเดียวนะคะหลังจากที่สองหนุ่มนี้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอนาคตไกลออกมาแชร์ประสบการณ์ค่ะก็ทำให้โรคมะเร็งปอดนั้นถูกกลับมาให้ความสนใจกันอีกครั้งหนึ่งโดยตั้งคำถามว่าทำไมสุขภาพดีขนาดนี้อนาคตไกลด้วยนะคะไม่สูบบุหรี่ด้วยทำไมถึงเป็นมะเร็งปอดได้ค่ะแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้ว2เคสนี้เนี่ยไม่ใช่กรณีแรกๆที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยดิฉันพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ชายชาญโพธิรัตน์ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอดและเป็นแผนกอายุรกรรมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านให้ข้อมูลเลยค่ะว่าที่ผ่านมามีคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งปอดไม่สูบบุหรี่อายุน้อยด้วยค่ะแบบเนี้ยพบมานานหลายสิบปีแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลกันออกมาโดยหลังจากการตรวจสอบชิ้นเนื้อก็พบว่าสัดส่วนของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปอดทั้งกรณีที่สูบบุหรี่ด้วยและไม่สูบบุหรี่ด้วยเนี่ยมีสัดส่วนที่แทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะคุณผู้ชมพอๆกันเลยค่ะ คราวนี้อยากลองฟังให้คุณผู้ชมได้ไปฟังประสบการณ์จากคุณหมอเองเลยดีกว่านะคะซึ่งเคยเล่ากับทีมข่าวเอาไว้ให้เราฟังว่าท่านเนี่ยเคยพบเคสคนไข้ที่ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงเลยแต่มีอะไรที่คุณหมอกังวลใจบ้างลองฟังดูค่ะ
อันนี้ภาพฝุ่นที่หายใจเข้าไป จากเอ็กซเรย์ธรรมดาจะเห็นว่าปอดธรรมดาจะเป็นสีดำ นี้เขาหายใจเข้าไปมันลงมาที่ปอดข้างล่างสองข้างอันนี้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ก็เห็นว่าลงมาที่ปอดข้างล่างสองข้างอันนี้คล้ายๆก้อนเลย เขาก็ปรึกษาอาจารย์ว่า สงสัยเป็นมะเร็งปอดหรือปอดอักเสบเราก็ส่องกล้องไป
อันนี้คือภาพจริงแล้ว
ภาคจริงแล้วคนนี้ก็เป็น weight trainer อยู่ ตรง ตำบลท่าศาลาเนี่ยแล้วเขา train เขาก็ตัวใหญ่ปอดใหญ่หายใจเข้าออกลึกแล้วก็ยิมของเขาเนี่ยไม่มีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็เห็นอากาศไม่ดีเขาก็ยิ่ง สูดใหญ่ สูดใหญ่ก็คือสูดหายใจเยอะปกติคนเราก็สูด 10 ถึง 15 ลิตรต่อนาที เจ้านี้ก็อาจจะสูด 20-30 ลิตรเพราะว่าปอดใหญ่สูดเร็วแล้วก็เวลาเหนื่อยก็หายใจเร็ว จากข้อมูลดิบเนี่ยโดยไม่ได้ผ่านงานวิจัยเนี่ย มันก็จะเป็นที่ถกเถียง ว่าไม่ชัดเจนครับท่านไม่อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้การ อะไรควบคุมมลพิษหมอกควันเนี่ยทำแบบขอไปที
เนี่ยแหละค่ะคุณหมอทิ้งท้ายว่าตอนนี้งานวิจัยมันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ ว่ามะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นมาจาก PM 2.5 หรือเปล่า แต่ว่าที่ผ่านมาจากที่ดูสถิติของผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยค่ะคุณหมอบอกเลยนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาหาคุณหมอเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคะคือเกือบจะ 90% เนี่ยมาอยู่ในช่วงอาการระยะท้ายแล้วค่ะคือรักษาไม่ค่อยจะได้แล้ว โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการหอบบ้างไอเป็นเลือดบ้างนะคะ ขอเพจเมื่อสักครู่อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะก็จะมีอาการที่แบบไอนะคะ แล้วก็เป็นไอเป็นเลือดเนี่ยมาราว 2-3 เดือนแล้วนะคะ จะเกือบ 90% เนี่ยมาหาคุณหมอในระยะท้ายๆแล้วนะคะ แต่ว่ามีไม่ถึงแค่ 10% เท่านั้นเองที่เจอเร็วแล้วก็รักษาได้หายเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเจอแล้วก็มักจะสายเกินไปด้วย ในขณะเดียวกันค่ะ คุณหมอเนี่ยก็ทำงานวิจัยด้วยนะคะ แล้วก็เก็บข้อมูลมาจากหลายๆประเทศค่ะ ซึ่งงานวิจัยทั่วโลกเนี่ยเขาศึกษาคนที่เป็นมะเร็งปอด ซึ่งเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่และพบว่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมในทุกๆ 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรของปริมาณฝุ่นมลพิษที่มันเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยรายปีเนี่ยจะทำให้คนหรือประชาชนทั่วไปเป็นมะเร็งปอดได้เพิ่มขึ้น 10% คือเพิ่มขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้เจอกับมลพิษเลยนั่นเองนะคะเล่าง่ายๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าลองเทียบกันเป็นสัดส่วนดูนะคะก็จะพบว่าถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นมลพิษมีฝุ่นใดๆเลยเนี่ยนะคะจะมีโอกาสที่ประชาชนเนี่ยจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปอดอยู่ที่ 10 คนต่อ 100,000 ประชากรค่ะแต่เมื่อใดก็ตามที่มีมลพิษเกิดขึ้นจะเสี่ยงเพิ่มขึ้น 10% ก็คือจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 11 คนต่อ 1 ประชากรนั่นเองก็หมายความว่าในงานวิจัยหลายๆชิ้นหลายๆประเทศเนี่ยก็เห็นตรงกันนะคะว่าฝุ่นหรือว่ามลพิษเนี่ยทำให้ประชาชนนั้นเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดกันได้มากขึ้นนั่นเองค่ะเรื่องนี้เนี่ยถือว่าสอดคล้องกับข้อมูลของสถาบันวิจัยมะเร็ง IARC ขององค์การอนามัยโลกที่รายงานว่ามลพิษทางอากาศนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งและฝุ่น PM 2.5 เองก็เป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มที่ 1 ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอันตรายมากที่สุดด้วยนะคะโดยมีงานศึกษาที่ระบุว่าการไปสัมผัสฝุ่น PM 2.5 ในระดับ 22 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่ากับการสูบบุหรี่ 1 มวนค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย ก็ยังได้ร่วมงานทำงานวิจัยกับคนไทยด้วยนะคะใน 8 จังหวัดพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งก็พบก๊าซเรดอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งอยู่ในปริมาณใต้ดินเนี่ยสูงผิดปกตินะคะ ซึ่งก๊าซชนิดนี้เนี่ยเป็นก๊าซที่ออกมาจากสารกัมมันตภาพรังสีที่อยู่ใต้ดิน และในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังถือว่าก๊าซเรดอนเนี่ยเป็นอันตรายอันดับที่ 2 รองจากการสูบบุหรี่และเป็นสารก่อมะเร็งด้วย คุณหมอใช้คำว่าภาคเหนือตอนบนเนี่ยหนีเสือปะจระเข้เลยนะคะ เจอทั้ง PM 2.5 และก๊าซเรดอนด้วย คราวนี้ถ้าไม่นับเรื่องของการสูบบุหรี่มือสอง การมีอาการมะเร็งมาจากพันธุกรรม เราอาจจะต้องคำนึงปัจจัยเสี่ยงเรื่องของมลพิษและสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ